รองมงอันดับ 1 เจสซี่กิรนา สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะคะสำหรับสาวเจสซี่ค่ะ แต่สุดท้ายก็อดมงใหญ่ไปจนได้ค่ะสำหรับสาวเจสซี่ เป็นสาวสวยนะคะที่เรียกได้ว่าโดดเด่นเรื่องกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวค่ะ มีความสามารถมากมายค่ะ ทั้งบัลเล่ต์เต้นแจ๊สฮิปฮอปร้องเพลง ตลอดจนเป็นนักกีฬากีฬาแมนๆค่ะ อย่างเช่นรักบี้ของโรงเรียนค่ะ ความสวยของนางเป็นที่สะกดตาอย่างมากนะคะ เจสซี่เนี่ยก็ได้รองมงจากแอนโทเนียนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเจสซี่ให้มากขึ้นกันค่ะ เจสซี่กิรานานะคะ เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษค่ะ จากรั้วจุฬาลงกรณ์ มีชื่อจริงว่าเจสซี่กิรานาจัสมินชูเทอร์ค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม พศ 2542 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบางกอกพัฒนา และจบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ เจสซี่นะคะโด่งดังมาจากการเข้าแข่งขัน The Face ค่ะ โดยซีซั่นนั้นนะคะเป็นซีซั่น2 และเป็นผู้เข้าแข่งขันที่อายุน้อยที่สุดค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเจสซี่มีอายุเพียง 16 ปีเท่านั้นค่ะ และกลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งใน The Face ซีซั่น4 All Star ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันที่น่าจับตามองมากๆคนหนึ่ง ถึงแม้เนี่ยจะไม่ชนะรายการนะคะ แต่เธอก็แสดงศักยภาพและพัฒนาการของเธอเนี่ยอย่างสม่ำเสมอมากมายเลยค่ะ และก็ถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเธอเนี่ยลงประกวด MUT 2023 และได้รับการแต่งตั้งเป็น Miss Universe Thailand แม่ฮ่องสอน เป็นตัวแทนของจังหวัดเพื่อเข้าไปคว้ามงในเวทีใหญ่ค่ะ เจสซี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้เข้าประกวดนะคะ ที่เป็นตัวเต็งคนหนึ่งเลยค่ะของแฟนนางงาม และเป็นที่น่าจับตามองและทำอะไรเนี่ยโดดเด่นให้ความสนใจ entertain กับแฟนนางงามมากๆเลยค่ะ ถึงวันนี้นะคะจะไม่ได้คว้ามงใหญ่ไปเนาะแต่ด้วยศักยภาพของนางเนี่ยแอดมินเชื่อว่านางเนี่ยงานเข้ารัวๆปังๆแน่นอนค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset